เหตุการณ์ในสวรรค์ นางสวรรค์ อันฮูรุ่นอีน จากอัลกุรอานซูเราะห์อัตเราะห์มาน อายะที่ 56 ถึง 58 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า ในสวนสวรรค์เหล่านั้นมีหญิงสาวพรหมจารี ผู้ลดสายตาลง หมายถึงมองเฉพาะสามีของนางเท่านั้น ซึ่งไม่เคยมีมนุษย์และยินแตะต้องตัวของพวกนางมาก่อนเลย ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ คล้ายกับว่าพวกนางเป็นทับทิมและปะการัง จากอัลกุรอานซูเราะห์อัสซอฟาส อายะที่ 48 ถึง 49 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และณพวกเขาจะมีสาวงามบริสุทธิ์ผู้เจียมใจ ลดสายตาลงต่ำ มีดวงตางดงามยิ่ง เธอสวยงามราวกับฟองไข่ที่ถูกทนุถนอมปกปิด จากอัลกุรอานซูเราะห์อัตรอมาน อายะที่ 70 ถึง 72 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า ในสวนสวรรค์เหล่านั้น มีหญิงสาวที่มีมารยาทดีสวยงามยิ่ง ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ นางคือสาวงามผิวขาวผ่อง ในตาคมที่ถูกเก็บตัวไว้ในกระโจม เพื่อสามีของนางเท่านั้น จากอัลกุรอานซูเราะห์อันวากีอะห์อายะที่ 22 ถึง 23 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และหญิงสาวที่มีในตาคมสวยงาม ประหนึ่งไข่มุกที่ถูกพิทักษ์รักษาไว้อย่างดี จากส่วนหนึ่งของโองการในอัลกุรอาน ซูเราะห์อันบากอเราะห์อายะที่ 25 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และในสวรรค์พวกเขาจะได้รับคู่ครองที่บริสุทธิ์ และพวกเขาจะพำนักอยู่ในสวนสวรรค์นั้นตลอดกาล จากอัลกุรอานซูเราะห์อันวากีอะห์อายะที่ 35 ถึง 38 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า แท้จริงเราได้บังเกิดพวกนางเป็นกรณีพิเศษ จริงๆแล้วเราได้ทำให้พวกนางเป็นสาวพรหมจรรย์ เป็นที่น่ารักชื่นชมแก่คู่ครอง อยู่ในวัยสาวคราวเดียวกัน เป็นรางวัลสำหรับกลุ่มทางขวา หมายถึงผู้ได้รับบันทึกด้วยมือขวา จากอัลกุรอานซูเราะห์อัตตูรอายะที่ 20 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า พวกเขานอนเอกเขนกอยู่บนเตียงนอนที่เรียงชิดกัน และเราให้พวกเขาได้มีคู่ครองเป็นฮูรุ่นอีน หมายถึงสาวสวยที่ผิวงามในตากว้างโตและคม จากอัลกุรอานซูเราะห์ยาซีน อายะที่ 55 ถึง 56 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า แท้จริงในวันนั้นชาวสวรรค์จะปฏิบัติภารกิจที่มีความสุขสำราญ พวกเขาจะนอนเอกเขนกอยู่ภายใต้ร่มไม้ พร้อมกับคู่ครองของพวกเขา จากส่วนหนึ่งของฮาดิส มีรายงานจากอนัสบินมาลิก รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านนบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า หากหญิงสาวชาวสวรรค์นางหนึ่งชะโงกแง้มดูชาวโลกนี้ มันย่อมจะสว่างไสวเจิดจ้าไปทั่วระหว่างทั้งสอง หมายถึงตัวนางกับโลก และมันย่อมเต็มไปด้วยกลิ่นหอม และแท้จริงแล้วเพียงแค่ผ้าคลุมที่อยู่บนศีรษะของนางนั้น ย่อมดีกว่าโลกนี้ และสรรพสิ่งที่มีอยู่ในโลกทั้งหมด บันทึกโดยอันบุคอรีตามสำนวนนี้ หมายเลข 2796 และมุสลิมหมายเลข 2880 จากส่วนหนึ่งของฮาดิส มีรายงานจากอบูฮูรอยเราะห์รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า พวกเขาแต่ละคนจะมีภรรยาสองคน ที่มองเห็นความขาวผ่องของเนื้อแข้ง ผ่านผิวนอก และในสวรรค์นั้นจะไม่มีคนโสดที่ไร้คู่ครอง บันทึกโดยอันบุคอรีหมายเลข 3246 และมุสลิมตามสำนวนนี้หมายเลข 2834 มีรายงานจากอิบนู อุมัร รอดิยัลลอฮูอันฮูมาเล่าว่า ท่านนบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงบรรดาภรรยาของชาวสวรรค์นั้น ต่างร้องเพลงขับกล่อมสามีของนาง ด้วยเสียงที่ไพเราะหวานซึ้ง ที่ไม่มีผู้ใดเคยได้ยินเลยในโลกนี้ ซึ่งบางตอนของเนื้อเพลงที่นางขับร้องคือ เราเป็นสาวรูปงาม รวยจรรยา เป็นคู่ครองภรรยาชน มีเกียรติ ซึ่งต่างมองด้วยดวงตาอันชื่นบาน และบางตอนของเนื้อเพลงที่นางขับร้องคือ เราเป็นสาวนิรันดร พระองค์ไม่ทำให้เราสิ้นใจ เราเป็นสาวผู้ซื่อสัตย์ พระองค์ไม่ปิดบังเราสิ่งใดๆ เราเป็นสาวมีถิ่นฐาน พระองค์ไม่ร่อนเร่เรา บันทึกโดยอัตเตาะบารออานี หมายเลข 4917 ดูซอเฮียอัญญาเมียหมายเลข 1561 ท่านนบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงในสวรรค์นั้นจะมีตลาดอยู่แห่งหนึ่ง ซึ่งชาวสวรรค์ต่างพากันมาเที่ยวในทุกวันศุกร์ แล้วลมเหนือก็กระพือพัดมา กระทบใบหน้าและเสื้อผ้าของพวกเขา ทำให้พวกเขายิ่งเพิ่มความหล่อเหลาและความงดงาม แล้วพวกเขาก็พากันกลับไปหาภรรยาในสภาพที่ยิ่งหล่อเหลาและน่ามอง บรรดาภรรยาจึงต่างพากันชมเขาว่า ขอสาบานด้วยพระนามของอัลเลาะห์ ท่านจากเราไปเพียงครู่เดียวท่านดูยิ่งหล่อเหลา และงดงามยิ่งขึ้น และพวกเขาก็ตอบกลับว่า แล้วพวกเธอล่ะ ขอสาบานด้วยพระนามของอัลเลาะห์ จากกันไม่ทันเท่าไหร่พวกเธอก็ยิ่งดูสวยงาม และมีเสน่ห์ขึ้นเช่นกัน บันทึกโดยมุสลิมหมายเลข 2833 จากส่วนหนึ่งของฮาดิส มีรายงานจากไซบินอัตกอม รอดิยัลลอฮูอันฮูมาเล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ชายชาวสวรรค์แต่ละคนนั้น จะได้รับพลังแรงเท่ากับ 100 คน ในการกินการดื่ม การมีอารมณ์ทางเพศ และการร่วมหลับนอนกับภรรยา ซอเฮียบันทึกโดยอัตเตาะบารออานี ในหนังสืออันมุยัมอันกบีตตามสำนวนนี้ และบันทึกโดยอันดารีมี หมายเลข 2721 มีรายงานจากอบูฮูรอยเราะห์รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า มีชายผู้หนึ่งได้มาถามท่านรอซูลุลเลาะห์ว่า ท่านครับในสวรรค์นั้นเราสามารถร่วมหลับนอนกับภรรยาของเรารวดเดียวกันทั้งหมดเลยหรือเปล่า ท่านนบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่า แท้จริงแล้ว พละกำลังของบุรุษเพศในสวรรค์นั้น ในหนึ่งวันเขาสามารถร่วมหลับนอนกับสาวพรหมจรรย์ถึง 100 คน บันทึกโดยอัตเตาะบารออานี ในอันมุยัมอัตซอคี 2/68 หมายเลข 795 ท่านนบีซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงสำหรับผู้ศรัทธาในสวรรค์นั้น จะมีกระโจมที่ทำจากไข่มุกกลวงเพียงเม็ดเดียว ความสูงของมัน 60 ไมล์ โดยที่เขามีคู่ครองหลายคนอยู่ในกระโจมหลังนั้น เขาจะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปแสวงหาความสุขกับภรรยาแต่ละคน โดยที่แต่ละคนจะมองไม่เห็นซึ่งกันและกัน บันทึกโดยอันบุคอรีหมายเลข 5065 และมุสลิมหมายเลข 1400 มีรายงานจากมูอาสบินยาบัน รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านนบีซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า หญิงใดก็แล้วแต่ที่ทำร้ายสามีของหล่อนในโลกนี้ ภรรยาของเขาที่เป็นสาวสวรรค์จะกล่าวกับหล่อนว่า เธออย่าได้รังแกเขา ขอให้อัลเลาะห์สาปแช่งเธอ แล้วเธอจะพบกับความวิบัติ เขาเป็นแค่แขกของเธอเท่านั้น ในไม่ช้าเขาจะลาจากเธอมาหาเราแล้ว บันทึกโดยอมัดหมายเลข 22101